สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีที่จะแนะนำทุกคนให้หาห้องให้เร็ว ยิ่งขึ้นนะครับ โดยง่ายๆ คือกดเข้าไปที่ Option กด อี เอ Account แล้วก็กดเลือก เปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ โดยผมจะเลือกเซิร์ฟ Japan นะครับ ก็กด Quick Match ก็ถ้ากดเข้าไปแล้ว รอเกิน สิบสอง วิกดออกเลยครับ เพราะว่า ถ้าเรารอต่อไปเนี่ย มันจะพาเราไปห้อง ห้องที่ไม่มีคน แล้วก็กดเข้ามาเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ ตอนนี้เซิร์ฟออสเตรเลียนะครับ ก็กด Quick Match ตอนนี้ได้ห้อง Co-op นะครับ แต่ผมไม่เข้าไป ผมจะเข้าห้อง Multiplayer เดี๋ยวลองกดมาอีกรอบนะ ได้แต่โหมด Co-op เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟ เป็น ยู เอส นะครับ ก็ Quick Match เหมือนเดิม อันนี้โหมดอะไร กดออกไม่ทัน เดี๋ยวเข้าไปเลย ก็ ทำแค่นี้นะครับ ก็เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เจอห้อง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอครับ ก็ แนะนำนี่ช่วง ช่วงเช้า ช่วงเช้าเนี่ย เซิร์ฟเยอรมันคนจะแน่น เนี่ย บางทีก็พามาห้องคนเดียว มาตัดมา ก็คือช่วงเช้าเนี่ยผมแนะนำนะให้เข้าเซิร์ฟเยอรมัน ส่วนเย็นๆค่ำๆหน่อยนี่แนะนำเซิร์ฟ ญี่ปุ่นเซิร์ฟ Japan นะ อันนี้ก็ด่าน Geonosis นะครับ ก็น่าจะเป็นโหมด multiplayer คือผู้เล่นหลายคนนะ ตอนนี้น่าจะเจอห้องละ ก็วิธีการก็เข้าง่ายๆครับ ก็เพียงแค่ทำตามคลิปผม โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาห้องครับ Geonosis ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับ ตอนนี้ห้องเพิ่งเริ่มใหม่ๆนะครับเนี่ย ยังไม่มีแต้มยังไม่มีสกอร์ นี่ละ ตอนนี้เราก็จะไปทำการยึดจุด A B C D E นะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะ ขอขอบคุณครับ